สวัสดีครับและนี่คือรายการเล่นป่วนชวนคุย อี พี ที่สี่ครับผมวันนี้ครับกับหัวข้อที่ชื่อว่านักแคสเกมครับผมจะไปถามคนที่เล่น Fortnite นะว่าเขาสนใจในเรื่องของการแคสเกมไหมอยากทำคลิปอยากอัดวิดีโออยากลง YouTube อยากทำ YouTube ไหมเดี๋ยวนี้ครับเราได้รู้คำตอบแน่นอนนะว่าคนที่เขาชอบเล่นเกมเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากแคสเกมหรือเปล่านะและเหยื่อของผมในวันนี้ฮะคือเดดพูลนั่นเองครับโอ้โหช่วงนี้คนเล่นเยอะมากนะชื่อว่าโคนอต ดอทเอเชียนะกลัวคนไม่รู้ว่าอยู่ทวีปเอเชียไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับตอบปะ
ครับ
ฮัลโหลได้ยินบอ
กินครับ
อ๋อโอ้โหนึกว่าไม่ได้ยินนะตกใจเลยชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อจริงๆอ่ะไม่ได้ชื่อในเกม
ชื่อจริงใช่ไหมครับ ชื่อจริงหรือชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่นครับชื่อเล่น
เอเชียครับ
อ๋อเราชื่อเอเชียเลยเหรอ อ๋อพี่นึกว่าเราตั้งทวีปเอเชียเอเชียไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเข้ามาเล่นเขาจะได้รู้ไงว่าเราอยู่ทวีปเอเชีย
ครับ เปล่าครับ
อ๋อชื่อเราจริงๆแล้วโคนอตนี่มาจากอะไรครับโคนอต
เอิมแคนครับ แคนที่เก่งที่สุดนะครับ
ล่ะโอ้โหเราอยู่แคนที่เก่งที่สุดเดี๋ยว
ใช่ครับ
พร้อมยังพร้อมยังเราพี่ว่าเราไปลุยกันเลยไหมไปไหม
ไปครับ
โอเคไปนะไปเลยครับ
ครับ
และอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ครับและกดติดตามให้ด้วยครับติดตามให้ด้วยไปครับเราไปมันเราไปฮากันเลยครับ เฮ้ยนี่แล้วเราเล่นเกมนี้มานานยัง
เอิมเอิมประมาณปีกว่าสองปีนะครับ
โอ้สองปีแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเราเล่นสองปีแล้วเมื่อกี้เราบอกพี่ว่าอะไรนะแมปตรงนี้ยังไม่ได้เปิดเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้มัน re season พี่ re season re season
อ๋อพอเวลา re season แล้ว map มันจะเริ่มใหม่เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาผิดผิดผิด
อะไร
อันนี้มันเปลี่ยนเป็น chapter พี่ chapter
คือหมายความว่าไงอธิบายพี่ฟังหน่อย chapter นี่คืออะไร
คือมันจะ season หนึ่ง season สิบใช่ไหม
เฮ้ยมีคนมีคนไม่ไงอย่าสดอย่าสด
แล้วมันก็เปลี่ยน พอ
อย่าสดอย่าสด
season สิบมันก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ มาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะให้ลงที่ทั้งหมดอะ เอิมถ้าลงไม่หมด มันก็จะไม่ขึ้น
คือผมฟังมาตั้งนานนี่ผมไม่รู้เรื่อง ทั้งหมดนี้ที่ฟังมานะบอกตรงนะไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรเราเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดเหรอ
เอ้าไม่รู้จังหวัดเลยไม่
เทพครับ
อ๋อเราอยู่กทมเหรอ
ครับกทมพี่
อยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แถวไหนรู้ปะ
ไม่รู้อ่ะแม่ไม่ได้บอก
ไม่รู้แม่ไม่ได้บอก
รู้จักนินจาไหมนินจา
<laughs> ไม่รู้จักครับคือคือใครครับ
คือคนที่เล่น เล่นโหดอ่ะแต่โหดไม่เท่าผมอ่ะ
ใช่เหรอ นินจาเนี่ยนะโหดไม่เท่าเรา
แค่นินจาแล้วผมใช้แค่
โม
ที่เล็บเล่นผมยังชนะเขาเลยอ่ะ
โมแหลกโมแหลกเด็กคนนี้โมแหลก ไอยพี่ถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
เราเป็นยาเราอยากเอ้ยไม่ใช่เราเป็นยาเราอยากเป็นนักแคสเกมไหม
อยากมากพี่
เหรอแล้วเราจริงๆแล้วเราตัวตนจริงๆของเราเราชอบเล่นเกมไหมแบบว่าเล่นแล้วรู้สึกเบื่อไหมถ้าเล่นหนักๆอ่ะ
ชอบ เล่นหนักๆผมไม่ค่อยเบื่อ
ไม่ค่อยเบื่อไม่ค่อยเบื่อ
แต่ถ้าเกิดผมเล่นจ้องเกมเดียวผมจะเบื่อแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปสลับเกมอื่นบ้าง
แล้ว อ๋อ อ๋อแล้วแต่เราก็อยากเป็นนักแคสเกมด้วย ใช่ไหมเราก็อยากเป็นนักแคสเกมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ทำอ่ะเพราะว่าเราก็เล่นเกมอยู่แล้วนี่
ผมหาโปรแกรมอัดวิดีโอไม่ หาไม่เจอ
โอ้โหอยากเป็นนักแคสเกมแต่หาโปรแกรมอัดไม่เจออะอนาถมาก
ใช่ครับเป็นไงเก่งเกิน
โอ้ ย ตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำ เราเคยแบบว่านั่งนั่งเล่นเกมอยู่เงี้ยเราเคยคิดไหมว่าแบบว่าเฮ้ยเราก็เล่นเกมนี่หว่าแล้วมันมีการสะแบบว่ายังไงอะมีการหารายได้จากเกมเงี้ยเราเคยคิดบ้างไหมว่ามันจะมีวิธีไหนที่เราจะได้รายได้จากเกมในขณะที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ย
เคยพี่
แล้วคิดในวิธีของเราเราคิดว่ายังไงที่คิดว่าจะได้รายได้มีรายได้
จะไป ไปแข่ง
ไปแข่งเลยเหรอ แล้วนัก cast อะนัก cast นัก cast นี่กับแข่งนี่แยกแยกให้ออกนะมันคนละอย่างนะ cast นี่คือการเล่นให้คนดูนะ
ใช่ครับพี่
แล้วระหว่างแข่งกับ
ใช่ครับใช่
cast นี่เราอยากทำอะไรมากกว่า
แข่งกับแคสเหรอ
ใช่ให้เราเลือกอย่างหนึ่ง
เอาจริงนะความชอบส่วน ส่วนอะผมว่าแคสนะแคส
เราชอบ cast มากกว่า
ใช่ สนุกดี
อ๋อ
ถ้าแข่งมันจะไปเครียดอะ
แข่งมันจะไปเครียด
ว่าจะแพ้ว่าจะชนะอะไรผมกลัวผมจะไปกังวลไง
อ๋อโอเค แล้วถ้าเราอยากเป็นนัก cast เกมอ่ะเราคิดว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรแบบว่าถ้าเรามีคอมแล้วมีอุปกรณ์พร้อมแล้วพร้อม cast แล้วเราจะทำอะไรก่อน
อัดวิดีโอแล้วก็ไปแล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ลงคลิป
<laughs> อ๋อ นี่คือความคิดของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วคิดดูครับ ตอนแรกบอกผมว่ายังหาโปรแกรมไม่เจอนะ
พี่ไม่ลงด้านล่างเลยเหรอ
จะตัดต่อจะลงคลิปนะ <laughs> อ่ะไปไปไปลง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  เอ้ยเราเล่นมาปีกว่าๆนี่เราคิดว่าเราเก่งยัง Fortnite อะ
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่ง
ถ้าเกิดเทียบผมว่าความคิดส่วนตัวผมว่าผมเก่งแต่ถ้าไปเทียบกับคนอื่นผมก็ว่าผมว่า
<laughs> ความคิดส่วนตัวผมว่าผมเก่ง เทียบกับคนอื่นผมไม่เก่ง <laughs> มันยังไงกันเนี่ย
ไม่รู้ถึงปีเปล่าที่ผมเล่นมาเนี่ยประมาณปีได้มั้งไม่ไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอยิงพร้อมกัน
ไป ครับผมก็ไม่แน่ใจ
รอยิงรอยิงเอายิงยิงยิง
ครับ ไม่แน่ใจ เจ็บเกาะ
เข้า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 เฮ้ยมันจ้ำมันจ้ำ
มันไม่เกาะ กลางกลางที่กลาง
เฮ้ยยิงดิโอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนเลย ไปไปเพนดีกว่าเพนดีกว่าเพนด่วนเลย ไปเร็วไปเร็วหูว่ายน้ำไม่รอเลยนะไปเอานี่ดีกว่าไอ้ที่ดูดซ่วมเอาไอ้ที่ดูดซ่วมอุ๊ยไม่ถึง รีบเข้าวงก่อนนะตอนนี้
พี่ ห้าคนสุดท้ายที่หนึ่งวะเนี่ย
ไม่รู้เหรอเราคิดว่าเราได้เวลาเราต้องพาพี่นะ
ได้พี่พี่เคยได้ที่หนึ่งยัง
ยังไม่เคยเลยพี่ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย
ผมพาที่หนึ่งเองรอบนี้
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวผมหลับตาเล่นนะ
เฮ้ยสุดยอดสุดหลับตาเล่นเลยเหรอ
นี่ผมหลับตาเล่น
<laughs> แอบก่อนแอบก่อนมาแอบก่อนมาแอบก่อน
พี่ชายปั๊ม
เฮ้ยแล้วนี่เรากำลังทำอะไรอยู่อะ ทำไมมันมึนอย่างนี้วะ <laughs> โหยืนมึนเลยดูดิเฮ้ยพี่ถามอะไรเราอีกอย่างได้ปะ
ครับได้ครับได้ครับ
เราคิดว่าถ้าเราแคสนี่เราจะดังไหมแล้วเราคิดว่าการดังนี่มันง่ายไหมหรือยาก
ผมว่ายากนะครับ
อืมแต่นี่เรายังไม่เคยทำคลิปออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่โปรแกรมยังไม่มี <laughs> จะทำคลิปออกไปได้ไง เราต้องสร้างแผนการนะพี่ว่านะในความคิดพี่นะพี่ว่ามันต้องมีแผนการในหัวนะเวลาที่เราจะแคสเนี่ย เราจะเดินเรื่องยังไงในแต่ละคลิปเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไงเราลองดูแล้วกันนะพี่ว่าเราน่าจะทำได้อยู่นะเพราะเราพูดเก่งมากเลย
ใช่ ใช่ จริงปะเนี่ย ว้า
จริงดิโถ
ก็จริง <laughs>
<laughs> ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองพูดหนักขนาดไหนเนี่ย
สี่คนสุดท้าย
อันนี้ตอนนี้เหลือประมาณกี่คนนะเหลือสี่คนนะพี่มีคำถามสุดท้ายแล้วพี่จะไม่ถามอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้โคตรร้อนเลย ครับ
เหมือนน้องเขาเริ่มรำคาญนะพักหลังนี่ไม่ค่อยตอบผมนะ เป็นสิ่งแรกอะสมมติถ้าเราเป็นนักแคสเนี่ยดาวดังสิ่งแรกเราจะทำอะไร
แค่ ผมก็จะเล่นไงพี่ผมก็จะทำต่อไป
<laughs> ไม่แบบดังมีเงินแล้วอะเราจะเอาเงินไปทำอะไรสิ่งแรก สมมติมีเงินแล้วอะ
ผมจะเก็บตังค์ไว้ในธนาคารด้วยบอกเอาไปเอาไปบริจาคด้วย
โหอันนี้ต้องยอมรับเลยนะนี่ความคิดของเด็กนะผมตบมือให้เลยครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นได้จริงเถอะขอขอให้จริงเถอะ
สุดยอด
ได้จริงเถอะ
สู้ๆนะสู้ๆนะอย่าท้ออันดับแรกไปหาโปรแกรมกันเลย
พี่
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้มีระยะไกลเฮ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้โห
เดี๋ยว พี่มาเร็วมาตรงนี้ปลอดภัยพี่ตรง
แม่น แม่นเกิน ไปดีกว่า
ปิงขึ้นแป๊บนึงพี่ปิงผมขึ้นเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ย <laughs> ปิงขึ้นโอ้เหลือหกคนปิงขึ้นเฉยเลย <laughs> มีปิงขึ้นด้วยไอ้นี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไงอุ้ยเกือบแตก
เอาผมพี่ระวัง
เฮ้ยมันเกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้ว อยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นมาพวกนี่ไงเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแตกฮะจังหวะนี้โอ้โหสวยงาม เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เหลือห้าคนครับผมเหลือสามคนที่ต้องจัดการนะ แต่ว่าตอนนี้ลูกทีมผมปิงนะเมื่อกี้ได้ยินอยู่อะไรปิงปิงอะไรปิงปิงนะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเฮ้ยไหนอะอยู่นี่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  เอามาเด้เอามาเด้ เฮ้ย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  ไม่ได้ตกนั่นไงว่าแล้วหูตก เอ้าเฮ้ย เฮ้ยทีมผมยิงตก <laughs> ไอ้ทีมผมยิงตกเมื่อกี้
ทำไมน้องอย่างนั้นอ่ะ
อะไรเนี่
ลืมบอกว่าจะทุกฐานลืมเปิด
ย โอ้โหนึกว่าโดนศัตรูยิงนะไม่ใช่ทีมผมเองอะ เฮ้ยเมื่อกี้มีคนยิงพี่ตกอะแกงพูดแกงพูด เมื่อกี้ใครไม่รู้
ผมมายิงผมลืมเปิดไมค์
<laughs> โอ้โหสารภาพสารภาพ <laughs> สารภาพเฉยเลย
ขอโทษนะพี่ผมลืมเปิด
จังหวะนี้ครับขึ้นไปครับเฮ้ย เอาตกอีกแล้วอะไรอ่ะ ตกเฉยเลย มันลงไปแล้วนะมันลงไปแล้วยิงมันยิงมันเร็วยิงมัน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 เร็วสู้ได้สู้ได้ยิงมัน ยิงไอ้ซีโฟซีโฟยิงมันเร็วยิงมันยิงมัน มันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาข้างบน อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะแอะ เฮ้ยโหไอ
ผมพาที่หนึ่งเองรอบนี้
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวผมหลับตาเล่นนะ
เฮ้ยสุด
เฮ้ยไหนบอกพาพี่ที่หนึ่งไง
มันเล่นซีโฟ
ไหนบอกจะพาพี่ที่หนึ่ง
มันใช้ซีโฟโอ้โหถูกแล้ว
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับคลิปเล่นป่วนในวันนี้ครับผมเชื่อว่ายังมีใครอีกหลายๆคนนะที่อยากจะแคสเกมนะหรืออยากจะทำคลิปผ่าน YouTube ออกไปให้คนอื่นได้ดูนะถ้าใครกำลังคิดที่จะทำนะหรือว่าทำอยู่ครับพยายามต่อไปครับหนึ่งในนั้นก็เป็นผมด้วยนะผมก็อยากทำคลิปนะให้เพื่อนๆได้ดูให้เพื่อนๆได้ขำให้เพื่อนๆได้ฮากันครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฮะแล้วอย่าลืมนะฝาก Subscribe และติดตามให้ด้วยอย่าลืมล่ะ ติดตามติดตามมันนี้สำคัญมากนะครับ แค่คุณกดติดตามก็เป็นการสนับสนุนแล้วละครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไปครับ